เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งแปด สายคันคลองมหาราชจนขาดรถไม่สามารถสัญจรได้ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท เจ้าหน้าที่ปภจังหวัดชัยนาทและอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชัยนาทได้เร่งเข้าไปอพยพช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านออกมาเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมวลน้ำมีกระแสแรงและไหลเชี่ยว พร้อมทั้งปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ายังบริเวณจุดเกิดเหตุนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังรับรายงานอีกว่ามีรถของประชาชนตกลงไปในน้ำถูกกระแสน้ำไหลพัดจมหายไปโดยชาวบ้านได้ช่วยเหลือคนขับไว้ได้ทันที
เนี่ยเป็น แต่ลำราง มันอยู่ตรงนี้
พี่กาย
ครับ
ต่อไปเคนตรงกันต่อไง
เคนไหน
บ้าน
พี่อย่าเพิ่งไป
ไป
ผมอยู่เดี๋ยว
เกี่ยวเกี่ยวใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเปิดกระเปิดก่อน
ใส่กระติกมาครับ น้ำมันแรงมากข้างในอ่าเดี๋ยวนะครับ
เดินปีกออกมาออกมา
แฟนเขาอยู่ไหนล่ะไป
โดดได้หน่อย
อยู่บนก่อนอยู่บนตั้งตั้งสติก่อน
โอเคไป
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไปขึ้นไปบนขึ้นไปบนขึ้นไปที่ปลอดภัยกันที่ปลอดภัยกัน
ขึ้นแบงบนขึ้นแบงบน ขึ้นแบงบน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอสักครู่นะครับพี่อยู่แป๊บหนึ่งครับอยู่แป๊บหนึ่งปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยแล้วนะ
หลายหลายหลายหลักข้างบ้านเด็ก
ไม่แล้วก็ต้องปลดไปอีกลายยังไง
อีกหลายคืออยู่ตรงนี้ครับที่ต้องทะลุกำแพงไปใช่ไหมที่ชื่อชื่อมน
ทีเดียว
เสียงสังกะสีลั่นโป๊เป้โป๊เป้แล้วก็แบบไม่ได้คิดอะไร ก็เลยออกมา ดูน้ำทีนี้ น้ำมันไหลเร็วก็เลย เอาเรือออกมา เรือก็คว่ำพลิกไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็เอารถรถรถยนต์ไปจอดที่บ้านพ่อที่หมู่หกบ้านกล้วย กลับมาอีกทีมันถนนมันขาดแล้วแล้วก็บ้านเมียก็อยู่คนเดียวด้วยคนสุดท้ายก็เลยแบบ ไม่รู้ว่ายังไงก็ เนี่ยตอนนี้กำลังจะเอาออกมาแล้วก็โอเค
คือคือคือตอนที่ถนนขาดนี่เราตอนที่เราเอารถไปจอดเนี่ยคือเราไม่เห็นใช่ไหมพี่ว่า
ไม่เห็นไม่เห็นเพราะว่าตอนนั้นมันขาดแต่มันไม่แรงน้ำในคลองนู้นมันน้อยมันก็ไหลลงไหลลงเลยตอนนี้น้ำมันรวมเลยไงเราก็ไม่รู้แต่ เราโดนพัดตั้งแต่ตรงนี้ ไปคว่ำไปขึ้นฝั่งนู้น
คือคือเราผิดสังเกตแล้วคือน้ำมันเริ่มแรง
ใช่เพราะรถยนต์จอดไว้ไง เราก็เอารถไปจอดบ้านพ่อฝั่งนู้นบ้านกล้วย
แล้วพี่ไปเห็นจุดแตกนี่แล้วรู้สึกยังไงครับตอนนั้น
ว้าย ก็เราก็คิดว่าเดี๋ยวเช้ามารับเมียที่ไหนได้ เช้ามันก็รับไม่ได้เพราะว่ามันเข้าแล้วมี นอนไม่ถึงยี่สิบนาทีเมียโทรไปว่าน้ำขึ้นถึงบ้านแล้วให้มารับด้วยก็เลยรีบมา
อืม
แล้วก็มีพวกกู้ภัยพวกอะไรมาดูเนี่ยเขากำลังจะช่วยอยู่
ครับเหตุเหตุที่เห็นตอนแตกนี่ประมาณกี่โมงอะพี่ที่พี่เห็น
ครับ ตีหนึ่งตีหนึ่งผมออกมาที่เรือหมูคว่ำอะ
อืม
มันตีหนึ่งแต่มันเริ่มดังสังกะสีลั่นประมาณเที่ยงคืนหน่อยๆแล้วก็นอนชะล่าใจไม่ได้คิดอะไร
อืม
เราคิดว่ามันปกติ น้ำมันไหลแต่มันพอไปป้าไปป้าเราก็เริ่มสงสัยไงปวดฉี่ด้วยลงมาฉี่ว่ามาฉี่ที่บันไดน้ำท่วมไหมไม่ได้ฉี่ห้องน้ำแต่เห็นน้ำมันไหลแรงก็เลยเอา พายเรือมาพายเรือมาเรือคว่ำไม่รู้จะรอดได้ไงเหมือนกัน <laughs> คว่ำตรงนู้นตรงที่ถนนขาดอะ
อืม
เราก็ไม่รู้ทำ
ยังยังดีที่ว่าไม่เป็นอะไรเนาะ
ก็ไม่ไม่เป็นไรละ อ้วกออกมาเลยในหูมีแต่ทรายมีแต่อะไรเงี้ย
ครับ
มันพัดเร็ว
แล้ว แล้วในบ้านพี่ตอนนี้มีใครอยู่บ้างอะครับ
มีเมียคนเดียวครับอยู่คนเดียวก็แมวสามหมาสอง
อืม
แต่ว่า
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังช่วยเหลือออกมา
ครับ ออกแล้วก็น่าจะใกล้เคียงแล้วครับ ก็ดี
น้ำข้างในไหลแรงไหมพี่
แรงแรงมากอะเหมือนหน้าเขื่อนอะ
อืม
แรงมากเพราะตรงนั้นเป็นช่องน้ำไหลไง
อืมบ้านพี่นี่อยู่ตรงช่องน้ำไหลพอดีเลย
เป็นช่อง ใช่ใช่ตรงอื่นเขามีรั้วมีกำแพงหมดแล้วก็มีบ้านคนขวางแล้วก็มีต้นไม้ขวางตรงนั้นไม่มีอะไรขวางเลยเป็นช่องเลย แรง แรงมาก
ก็จะมีแรงดันของน้ำ กัดถนนขาดนะครับกว้างไม่เท่าไหร่ประมาณสักสิบเมตรได้ตอนนี้กระแสน้ำมันก็เริ่มเบาแล้วนะครับ ห้าเมตรประมาณห้าเมตรนะครับกระแสน้ำเริ่มเบามันก็ลงคลองมหาราชไป ตอนนี้การเข้ามาอำนวยการในการแก้ปัญหาก็มี รองผู้ว่าการจังหวัดนาทีนะครับมีท่าน นายกอบจอนุสรณ์มีสจเอ มีท่านนายกในพื้นที่นะครับท่านนายอำเภอท่านประจำจังหวัด แล้วก็ชนชลประทานก็มา หัวหน้าวัชระนะครับ ที่เป็น หัวแรกหัวแรกหัวแรกหัวแรงสำคัญในการแก้ปัญหา โดยวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นคือจะต้องเอาไม้นำมาปัก แล้วก็ใส่บิ๊กแบ็กทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งที่เป็นคันคลองคันดินกับฝั่งที่เป็นถนนนะครับ ก็การปฏิบัติการกำลังสั่งอุปกรณ์มาหมดแล้ว ของจะมาประมาณหกโมงเช้านะครับเราจะเริ่มลงมือทำเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความอนุเคราะห์และความร่วมมือของทุกภาคส่วนจริงๆนะครับ ให้ประชาชนชาวบ้านสบายใจได้ว่าเราไม่ได้ทอดทิ้ง แล้วก็มีการแจ้งเตือนภัยไปบางส่วนแล้วที่น้ำอาจจะไปว่าให้ยกของขึ้นที่สูงแล้วนะครับ ก็สบายใจได้นะครับเราอยู่ในพื้นที่ครับ
โต๊ะนะครับ อันตรายนะ